สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะ จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ทั้งหมด สอง คันด้วยกันนะคะ สอง คันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะคะ สำหรับคันแรกนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปี หกสิบ นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปพร้อมกับชุดใบดันใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ชุดใบดันใหม่นะคะ แล้วก็ผานพรวนหลังนะคะ ที่เราจะให้ไปนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ เดิมจะเป็นรถตัวเปล่ามานะคะ แล้วเราก็มาติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะ ใบดันมือหนึ่งไปเลยนะคะ ส่วนตัวรถนะคะ ค่อยๆไล่ดูตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมๆนะคะ ของตัวรถจะเป็นสีเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ ตัวยางนะคะ ตัวนี้มีทำสีไปนะคะ ตัวล้อกระทะนะคะ และยางหน้านะคะ ยางเดิมๆนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราดูที่ ห้องผู้โดยสารนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เบาะยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะคะ หลังคาตัวนี้นะคะ มีมีแตกมีมีปะอยู่นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์ของร้านพูนเสมอนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ถัดไปเราไล่ดูไปนะคะ สีสันของตัวรถนะคะ สีซุ้มล้อจะเป็นสีเดิมนะคะ ยางหลังนะคะอ่าเราไล่ดูยางหลังไปนะคะ ยางหลังจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีล้อกระทะตัวนี้เราทำสีให้ใหม่ทาสีน็อตแล้วนะคะ สวยๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เรามาดูช่วงท้ายนะคะ ท้ายรถอันนี้มีมีเปลี่ยน เปลี่ยนหางยกให้ใหม่หมดนะคะ ส่วนตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายจะเป็นของเดิมมานะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไปพร้อมกับชุดใบดันดินหน้ากับผานพรวนหลังนะคะ เราจะค่อยๆไล่ดูไปนะคะ ส่วนตัวกรองอากาศนะคะ กรองทุกกรองเลยนะคะ หลังจากที่ลูกค้า เขาเรียกว่าอะไร ลูกค้าจองแล้วก่อนส่งเราจะเปลี่ยนกรองทุกกรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เช็คระบบไฟ แล้วก็เช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะคะสำหรับคันต่อมานะคะ จะเป็นรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะคะ คันนี้จะเป็นรถปี หกสาม นะคะ เข้าไปดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเดิมๆเลยนะคะ สีสันเดิมๆ ใบดันยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ เอ่อ สีเดิมนะคะ ไม่ได้ทำสีเลยนะคะ ค่ะ ไปพร้อมกับหน้ากากนะคะ ตัวนี้หน้ากากมาจากศูนย์เลยนะคะ ไปพร้อมกับท่อปลายท่อนะคะ ตัวนี้ สีสันของรถนะคะจะเป็น สีสันเดิมๆเลยนะคะค่ะรถยังไม่เคยตัดท่อนคัดนะคะสีตัวรถจะเป็นสีเดิมทุกอย่างนะคะ เรามาดูที่ตัวยางนะคะแล้วก็ล้อกระทะก็เป็นสีเดิมนะคะตัวยางยางอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะแล้วก็มาดูที่ ห้องผู้โดยสารนะคะจะเป็นเดิมๆทั้งหมดหลังคาไม่แตกไม่ผุไม่พังนะคะหลังคาเดิมหลังคายังสวยอยู่เลยนะคะใครได้รถคันนี้ไปก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะปีหกสาม ใช้งานเพียงหกร้อยแปดสิบชั่วโมงนะคะปีหกสามนะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะไปสภาพเดิมๆหมดเลยนะคะรถสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ค่ะแล้วก็ตัวยางนะคะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะใช้งานมันน้อยมากๆเลยนะคะตัวนี้ไมล์แท้ทั้งหมดนะคะถ้าจำกันได้กุ้งรีวิวตั้งแต่รถเพิ่งเข้ามาวันแรกเลยนะคะหาตัวยกท้ายอะไรทั้งหมดเดิมๆหมดเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายก็ยังเป็นไฟเดิมนะคะค่ะราคาขายไปพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้น สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะรถคันนี้อยู่ที่ปีหกสามนะคะรถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะค่ะเดี๋ยวเราเชิญช่างแนทนะคะมาทดสอบระบบกันนะคะ ใครกำลังมองหารถรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะไว้ทำไร่ทำสวนทำนานะคะเหมาะสมเหมาะมากๆเลยนะคะ รถคันนี้สวยเดิมๆเลยนะคะยังสวยอยู่เลยนะคะ สภาพแบบป้ายแดงเลยนะคะราคานี้คุ้มมากๆเลยนะคะ เป็นรถทะเบียนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะสำหรับรถคันนี้เราจะมาทดสอบระบบนะคะ ระบบเบรกระบบการเข้าเกียร์ระบบไฮดรอลิกทำงานปกตินะคะสำหรับรถคันนี้ สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมขอรูปขอ เอ่ออยากให้อยากดูตรงไหนเพิ่มเติม ติดต่อทางกุ้งมาได้เลยนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ ค่ะหรืออยากจะเข้ามาทดสอบระบบนะคะร้านพูนเสมอสาขาระยองนะคะอยู่ที่ตัวอำเภอแกลงนะคะจังหวัด ระยองนะคะแล้วก็ ตำบลกองดินนะคะหรือจะ ปักหมุดใน Google Map นะคะพิมพ์คำว่าพูนเสมอแท็กเตอร์นะคะ Google Map จะพาท่านมาที่หน้าร้านเลยนะคะร้านอยู่ติดถนนสุขุมวิทนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ดูถุงหม้อน้ำนะคะ สีสันของเครื่องยนต์นะคะยังสวยอยู่เลยนะคะตัวรอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะ อ่าน้ำไม่ดันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะคะ อ่าไม่มีควันนะคะ เครื่องเครื่องปกตินะคะ แนทแนทเป่าพันเป่าอะไรนะเพลาปั่น เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเพลาปั่นนะคะ อ่าเพลาปั่นใช้งานได้ปกตินะคะไปเดี๋ยวเราเทสอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะคันถัดมานะคะ ตัวนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ปี หกสิบ นะคะ ชุดใบดันดินหน้าเป็นชุดใหม่เลยนะคะ ใครจะใครกำลังมองหารถไถนะคะขนาดสามสูบนะคะแล้วก็เอาไว้ใช้ เข้าสวนปาล์มเข้าสวนยางสวนทุเรียนก็เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรถขนาดกลางนะคะ สภาพเหมือนใหม่นะคะแต่ได้ราคาแบบ ราคาย่อมเยาไปนะคะสามารถเซฟเงินในกระเป๋าไป ทำระบบน้ำหรืออะไรได้อีกนะคะถ้าใครยังอยู่ในช่วงที่ลงทุน เพิ่มเติมนะคะ ยังเหลือเงินเอาไว้ ทำทุนเพิ่มนะคะ ที่ร้านนะคะขายเป็นเงินสดนะคะหรือทำเรื่องผ่านธกสได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากจะทำเรื่องผ่านธกสนะคะเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะแล้วก็ที่ร้านจะจะทำทำเรื่องให้นะคะสีสันของตัวเครื่องนะคะยังเป็นสีเดิมนะคะมีรอยมาร์คทุกจุดนะคะ มาดูน้ำนะคะน้ำไม่ดันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู เรามาดู ไอกันนะคะ ตัวนี้ไม่มีควันไม่มีไอนะคะเครื่องยนต์ปกติ ดูตัวเพลาปั่น เพลาปั่นใช้งานได้ปกตินะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะในการติดตามรับชมคลิปนะคะแล้วก็ขอเอ่อขอลูกค้าทุกคนนะคะติดกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ